วันนี้ก็มาถ่ายทำนอกสถานที่ นะครับ ฟุตบอลเมื่อคืนนะครับลิเวอร์พูลเราแพ้เอเวอร์ตันไป สองประตูต่อศูนย์ นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าเมื่อคืนนี้ นักเตะแต่ละคนแต่ละคนเล่นผิดฟอร์มกันหมดเลยนะครับ ไม่มี คนไหนที่ จะสามารถ ปรับเปลี่ยนเกมของเราให้กลับมาได้นะครับ ก็ต้องยอมรับว่า นาทีนี้ลิเวอร์พูลก็ลำบากที่จะ ลุ้นแชมป์นะครับ ก็ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ เกมที่เหลือถ้ายังไม่ชนะแบบนี้ก็ ไม่ต้องไปคิดถึงเรื่องแชมป์แล้วครับจากสี่แชมป์ก็ เหลือได้แชมป์ นาแอดครับแชมป์เดียวนะครับ ส่วนที่เหลือก็ ต้องไปลุ้นเอาในฤดูกาลหน้านะครับ ถ้าเราเปรียบเทียบนะครับทีมลุ้นแชมป์นะครับสามทีม แมนซิตี้อาร์เซนอลแล้วก็ลิเวอร์พูลนะครับ จะเห็นได้ว่าแต่ละทีมแต่ละทีมเนี่ย นักเตะแต่ละคนเนี่ย เขา คือ กับถ้าคิดถึงถ้าคิดถึงเกมนะครับ เกมของเราเนี่ยผมมองแล้วว่า มันตันที่สุดแล้วนะครับของอาร์เซนอลเนี่ย ตัวผู้เล่นสับเปลี่ยนลงมาพอเขาหายเจ็บนะครับทั้งชุดแรกชุดสองนี่โอ้โหคุณภาพคับแก้วนะครับ แมนซิตี้ไม่ต้องพูดถึงครับ สำเร็จจนล้นเหลือแล้วนะครับ ของเราเนี่ยกว่าชนะแต่ละนัดแต่ละนัดนี่ยากลำบากนะครับ ยิง press เข้ามากเท่าไหร่นะครับก็โต้กลับมาแล้วก็เสียประตูทันทีนะครับ หลังๆนี่กว่าจะชนะคู่ต่อสู้ได้เนี่ย ยากเย็นแสนเข็ญนะครับ ก็เมื่อคืนก็ล่าสุดก็เป็นเกมดาร์บี้แมตช์กับเอเวอร์ตันนะครับ ก็แพ้ไปด้วยสกอร์ที่ สวยงามนะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับ สู้ คือสู้พยายามยิงแล้วนะครับ ก็บวกกับว่าเอเวอร์ตันนะครับนักเตะแต่ละคนเนี่ย top form กันหมดนะครับ ตั้งแต่กองหน้ายันในประตูนะครับ ก็ เอ่อ ต้องต้องยอมรับว่ายิงเยอะนะครับเมื่อคืนแต่ว่า ความคมกองหน้าเราก็ไม่มีนะครับ กองกลางเราก็ สู้เกมโต้กลับของเอเวอร์ตันไม่ได้นะครับ ส่วนกองหลังของเราก็พยายามเต็มที่แล้วนะครับ แต่ว่า นักเตะ จะพูดได้ว่า รู้สึกว่า เกมเนี่ยตื้อแล้วก็ ทำไม่ได้ทั้ง ทั้งทีมนะครับ ก็หมดคำที่จะพูดนะครับ ไม่รู้จะพูดอะไรต่อนะครับ เอ่อ แอนดรูโรเบิร์ตสันนะครับ ก็เริ่ม มาถึงตอนที่ตัวเองแบบ คือมัน อ่า มันฮึดไปบางทีมันก็
โปรดทราบนะครับท่านที่ยืนชิดขอบชานชาลาทางที่หนึ่งโปรดถอยห่างจากแท่งปลอดภัยสีขาวด้วยครับ
สู้ สู้ฝั่งตรงข้ามไม่ได้นะครับ แล้วก็ทาง เอ่อ กองหน้านะครับ ก็ ไม่คมนะครับ ดาวิด นูเยส เล่นเท่าไหร่ก็ฟอร์มก็ ยังย่ำแย่อยู่เหมือนเดิมนะครับ ก็ ต้องรอไปฤดูกาลหน้านะครับว่า เราจะ สามารถจะ กลับมาลุ้นแชมป์ได้อีกไหมนะครับ ส่วนฤดูกาลนี้ก็ ต้องอดทนไปก่อนนะครับ น่าจะยากแล้วนะครับ ถ้าเทียบกับสามทีมหัวตารางนะครับ ก็ คลิปนี้ไว้แค่แค่นี้ก่อนนะครับ ไม่รู้จะคิดจะพูดอะไรแล้วนะครับ